<laughs> บ่อาย
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่อง ลี่สาวลาวล้องชาน <laughs> วันนี้เราก็มากินส้มตำนะคะ มีพี่ FC หลายๆคนทักมาว่าพี่ หนูชื่ออะไร หนูมาจากแขวงไหนนะคะ วันนี้ก็จะมาตอบ หนูชื่อน้องโมนา มาจากแขวงสาละวัน มาพูดภาษาไทยครั้งนี้ <laughs>
ราคาเฮียนอยู่โรงเรียนเอกชนอยู่ทางฝั่งลาวนี่ โรงเรียนที่น้องโมนาเฮียนก็คือ เทอมหนึ่ง500,000 กีบ
แมนสองคนกะล้านหนึ่ง
สองคนล้านกีบเนาะ ก็ไล่เฉลี่ยในเรทตอนนี้ก็น่าจะเทอม 1,000 บาท แล้วก็ พี่ FC มักถามว่า อัน อยู่ลาวนี่ได้เรียนภาษาไทยบ่ได้เรียนบ่อยู่โรงเรียน แต่ว่าเว้าได้บ่เว้าไทยได้บ่
ได้
นี่ทุกคนเห็นว่าคนอยู่ลาวนี่น่ะบ่ได้เรียนภาษาไทยแต่ว่าเด็กน้อยนับแต่ 2 ปี 3 ปีขึ้นไปก็แบบ ลิ้นจำปาหันก็แบบเว้าภาษาไทยแล้วนะก็บ่ฮู้ว่าเป็นญ้อนหยังญ้อน สวัสดีทุกคน วันนี้ก็ตำมักหุ่งเนาะทุกคน นี่ ตำมักหุ่งตอนแลงๆเด้อทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5 โมงใกล้ที่เข้า6 โมงละแต่ว่ายามนี้มัน นานค่ำเนาะ นะ กินกับน้องโมนาสองคน
สวัสดีทุกคน
นั่งเลย ยานเผ็ดเตรียมน้ำมาพร้อม แล้วก็ ข้าวเหนียวฮ้อนๆทุกคนมา
อาทิตย์
ลองชิมเบิ่ง น้องโมนากินบ่ค่อยมักกินเผ็ดแม่นบ่ ถ้ากินแล้วเจ็บกระเพาะว่ะหรือว่าเป็นแนวใด
เจ็บท้องนี่นะมันแสบๆ ใส่ข้าวปุ้นนะวันนี้
ข้าวเปียก ใส่ก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าข้าวปุ้นบ่มี
จะ
เผ็ดบ่ <laughs> แล้วก็จะมาตอบคำถาม PPFC นำเนาะเพราะว่า PPFC มักถามมาหลายแล้วก็เลยว่าซีถือโอกาสถามน้องโมนาเลย แล้วก็ตอบ PPFC เลยเนาะเดี๋ยวจักหน่อยกินตำไปก่อน <laughs>
แซ่บ
ถ้าถามว่าน้องโมนานี่แม่นผู้ใดน้องโมนาก็คือ อัน หลานนะหลานไอ้นี่ก่อน เป็นหลานของไอ้ง่ายเนาะทุกคนเพิ่นเป็นคนสวรรณเขตเอ้ยสารวันเนาะ แม่นบ่
แม่น
คนสารวัน
ขึ้นมาลิ้นน้ำลุงนิก ลิ้นน้ำปลารสนี่แหละ ขึ้นมากินนี่แล้ว <laughs> แต่เขา
ถ้าก็ยังบ่ฮู้มือกลับเนาะอยู่ไปเรื่อยๆเดือน8พุ่นบ่ ยังโดนอยู่เนาะทุกคน <coughs> น้องให้น้องโมนาแนะนำกับ PPFC ก่อนว่าเฮียนอยู่ไสแล้วจักปี
อ่า เลย
แนะนำด้วย <laughs>
สวัสดีทุกคน น้องชื่อน้องโมนาเด้อเรียนอยู่โรงเรียนแก้วปัญญาของแขวงสาละวันอายุ8 ปีใกล้สิเข้า9 ปีแล้วเนาะเดือนนี้เกิดวันที่29เดือน6ปี2013ขึ้นมาหลินอยู่นี่ได้จักมื้อเด้
สองมือสามมือกับมือนี่แหละที่น้องโมนาอยู่นำ
แม่น ได้ใช้โอกาสดีเลย บรรยากาศดีได้กินนี่
ฮ้อนหน่อยนึง
เราก็
เดือนนี้แหละทุกคนมันเกิดน้องโมนาเดือนนี้วันที่29อีกจากมือนึงเนาะ อีกมื้อเดียว ก็ฮอดละ <coughs> มีพี่ FC มักถามว่าโรงเรียนเอกชนอยู่ลาวกับโรงเรียนรัฐนี่ต่างกันจั่งใด ก็คือน้องโมนานี่เรียนอยู่โรงเรียนเอกชน
อืม
เนาะเรียนอยู่ห้องป.4
ป.4แม่นแหละ
แล้วก็ตอนนี้ก็พักแรงแล้วเนาะอยู่ทางฝั่งลาวนี่พักแรงละ
แม่นแล้วก็ขึ้นถือโอกาสมาขึ้นมาหลินอยู่นี่เลย ขึ้นมาเบิ่ง
ไกลเติบเนาะไกลบ่
แม่น ไปเติบ เขาเรียนเอกชนเดือนหนึ่งก็ได้500,000เนาะ สองคนก็ล้านหนึ่ง
ราคาเรียนอยู่โรงเรียนเอกชนอยู่ทางฝั่งลาวนี่ โรงเรียนที่น้องโมนาเรียนก็คือ เทอมหนึ่ง500,000กีบ
แม่นสองคนก็ล้านหนึ่ง
สองคนล้านกีบเนาะ ก็ไล่เฉลี่ยในเรทตอนนี้ก็น่าจะเทอม1,000 บาทเนาะ แล้วก็แต่ละบ่อนก็จะบ่คือกันเนาะ คืออยู่ลองซานนี่อยู่แถวนอกๆหน่อยนึงก็เทอมหนึ่ง แสนกว่านี่แหละ
อืม
100,000หรือ200,000
แซ่บอ่ะ
แซ่บแต่ฮ้อน
แต่ว่าคนแถวนี้ต้องใช้ว่า หาไปหามา
คนอยู่แถวนี้เพิ่นบ่เคยเห็นว่า
<laughs> อืมไม่เคยเห็น
นั่งเว้ากับกล้องเพิ่นก็เบิ่งเบิ่งทุกคน
หากับคุณนาดีเนาะ <laughs> อืม
นอนบ่ อาจารย์พี่ FC มักถามว่า อัน อยู่ลาวนี่ได้เรียนภาษาไทยบ่ได้เรียนบ่หรือโรงเรียนเอกชน
บ่มีแต่ส่วนหลายก็มีแต่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวบ่ได้ค่อยเรียนภาษาไทย
อืมบ่ได้เรียนภาษาไทยเด้อทุกคนอยู่โรงเรียนลาวนี่ แบบส่วนหลายบ่ค่อยได้เรียนแบบ 80% บ่อยู่โรงเรียนเพิ่นสิบ่สอน สอนแต่ภาษาอังกฤษกับภาษาฝรั่ง
แม่น
แล้วก็ อัน แต่ว่าเว้าได้บ่เว้าไทยได้บ่
ได้
นี่ทุกคนเห็นว่าคนอยู่ลาวนี่น่ะบ่ได้เรียนภาษาไทยแต่ว่าเด็กน้อยนับแต่2 ปี 3 ปีขึ้นไปก็แบบ ลิ้นจำปาหันก็แบบเว้าภาษาไทยแล้วนะก็บ่ฮู้ว่าเป็นญ้อนหยังญ้อนเบิ่งโทรทัศน์เนี่ย
แม่น
ญ้อนเบิ่งโทรทัศน์แล้วก็แบบ เบิ่ง YouTube เนาะทุกคน
นะ
คือน้องโมนานี่แบบมาอยู่นี่นี่เบิ่ง YouTube แบบช่องอัน เอ้ยเก๋เก๋ไก่สไลเดอร์เห็นแบบมืดมือมืดคืนเลยนะทุกคนแล้วก็เลยว่าเฮ็ดให้แบบมันอัน เข้าไปในจิตใต้สำนึกแล้วก็เลยว่าเฮ็ดให้เว้าได้อัตโนมัติสินะ
<laughs> อันนี้ก็เว้าได้ด้นเลยได้นี่เออ
<laughs> เว้าได้แต่เขียนบ่ได้บ่ เขียนได้บ่
ได้อยู่นิดนึง
เขียนได้อีกทุกคน
ก็อ่านได้นำอยู่พอบางคำ
อืม เพราะว่าแบบแป้นพิมพ์ภาษาอยู่อันโทรศัพท์คนลาวนี่สิมีภาษาไทยนำแล้วก็แบบใช้ พิมพ์เลย ลองเว้าภาษาไทยให้ FC ฟังเบิ่ง
เดี๋ยวแนะนำตัว
แบบแนะนำตัวก็ได้บางทีพอมันเกิดแล้ว พี่ FC อัน ซื้อเค้กให้แหละ <laughs>
ฟังไทยนะอะไรนะ
ภาษาไทย <laughs> ว่าอาย
<laughs> อ่ะสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่อง LySaoLao ล้องชาน <laughs> วันนี้เราก็มากินส้มตำนะคะ มีพี่ FC หลายๆคนทักมาว่าพี่ หนูชื่ออะไรหนู มาจากแขวงไหนนะคะวันนี้ก็จะมาตอบ หนูชื่อน้องโมนามาจากแขวงสาละวัน มาพูดภาษาไทยครั้งนี้
ค่ะบ่ได้พูดครั้งแรกบ่
ฮะ
ว้าวอยู่ตลอดว่ะภาษาไทยหรือว่าว้าวเทื่อแรก
แล้วก็แล่เรือเลย
เออว้าวหลายเทื่อแต่ว่าว้าวออกกองครั้งแรกเนาะ
แม่น คือแล้วก็ เรียนอยู่ที่โรงเรียนแก้วปัญญาของสาละวัน ค่าเทอม ไม่รู้ ค่าเทอม
500,000 กีบ
500,000 กีบนะทุกคน
แต่ก็จะมีน้องสาวอีกคนหนึ่งชื่อว่า
ชื่อว่ามินตา
มินตา
อยู่สาละวันนะทุกคน ยังก็ ไม่ได้ขึ้นมานำ เห็นนะ
น้องเขาไม่ได้ขึ้นมาด้วย
ดีเดือด
ส่งซี่บ่มืดทุกคนตำหุ่งนี่ <laughs> ตำหลายโพด แต่ละปีได้จัดวันเกิดบ่
ได้จัด
อือฮึ พ่อแม่เป็นคนสาละวันหมดบ่
บ่พ่อหาเป็นคนสวรรค์
อืม
แม่เป็นคนสาละวัน
อืม
อยู่กับสาละวัน <laughs> พ่อเฒ่าเป็นคนเวียงพ่อเฒ่า
แม่นบ่
แม่น
อืม
คนเวียงเลยแหละ เห็นบอกแล้วสิออกแบบภาษาเวียงอะนะ ไอ้เฒ่าไปเวียงเป็นอย่างนี้ เกิดไป เขาว่าอีหยังวะเขาว่า มาเลยทุกคน
โมนาเคยไปลิ้นไทยแล้วบ่
ไม่เคยจะเถื่อเลย
ยังบ่เคยจักเทื่อแต่ว่าเฮารวมกันไว้อยู่ว่า มีแผนสิไปแล้วก็ เอาน้องโมนาไปนำเนาะไป3มื้อเฮ็ดบัตรผ่านแดนไปแล้วก็ ยังบ่ทราบว่าน้องโมนานี่สิเฮ็ดแนวใดเฮ็ดผู้ติดตามบ่หรือว่าเฮ็ดแนวใดเนาะถ้าเป็นผู้ติดตามก็จะบ่ได้เสียค่าผ่านแดน
อืม แบบเฮ็ดยูทูบเบอร์หยังนี่บ่
บ่ผู้ติดตามก็คล้ายๆแบบเป็นลูกที่ไปนำหั้นนะ
โอ้ เฮาเกินกันแม่ๆแหละ
เออ <laughs> อย่างน้อยเพิ่นน่าจะบ่ไล่บ่หยังก็ยังบ่ฮู้คือกันเนาะ มีแผนสิไปไวๆนี้แหละทุกคน
ไปเที่ยวหลินเนาะเพื่อที่เจอ FC อยู่ไทยเนาะทุกคน
ไปเที่ยว
คือเขาเจ้าหั้นนะแบบมีงานหยังเขาก็ไปนี่แหละก็เจอคนไทยหูนำเลย ถ้ามีคนไทยหูเขาก็ขอเขากินดิมันบ่เสียเงิน <laughs> แต่เฮ็ดอันนั้นแหละคนไทยเขาก็เฮ็ดนะ
<laughs> ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์คนดังยูทูบเบอร์ เอาแม่บางไปนำเป็นบ่แม่ทบาง
แม่บาง
อ้า แซ่บลิ้น
เผ็ดมากเลยทุกคน โมนาก็อยากเฮ็ด YouTube อยู่บ่
ฮะ
โมนาก็อยากเฮ็ด YouTube อยู่บ่
ก็อยากเฮ็ดอยู่ เพราะว่าแบบอยู่ลาวเราแม่นบ่ พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าหรือว่าพ่อแม่นี่มักพาไปหลิ้นก็เลยว่าอยากให้ ทุกคนแบบมา แบบเบิ่งสถานที่หลิ้นหยังนี่แหละ มาเบิ่ง
ติดตาม วิถีชีวิตเนาะเพราะว่ามักไปลิ้นแม่นบ่ พ่อเฒ่าแม่เฒ่า มักพาไปลิ้น
แล้วก็มีหมู่สิมาหลิ้นนำเลาก็เฮ็ดช่อง YouTube คือกันเลยค่ะ
เฮ็ดว่ะ
แม่น
อ้าวแม่นซะบ่
แม่น แล้วเฮ็ดช่องไอริน Channel นะ
ชื่อหยังเกาะ
ไอริน Channel
ไอดิน
ไอริน Channel
ไอริน
อ่า
ไอริน Channel ทุกคนลองเข้าไปดูนะ เฮ็ดได้โดนละ
เรื่องเติบแหละแต่ว่า บางเทื่อก็แบบ บ่ได้เฮ็ดทุกมื้อเนาะเพิ่นก็มีน้องแฝดสองคนหั้นนะ
อืม
ก็ เบิ่งวิธีแบบไปหลิ้นไปหยังนี่แหละ แล้วก็เฮ็ดกินข้าว
อืม
แบบ เฮ็ด ข้าวหยังให้น้องกินนี่แหละเออ ประมาณนั้น
ผู้ติดตามจักคนละ
แต่ก่อนบ่ ตอนเขาไปเบิ่งแรกๆประมาณ2-3คนนี่แหละบัดนี้ เบิ่งไปนำล้นมันก็แบบเริ่มหลายขึ้นหลายขึ้นแล้วเดะ
อืม
ก็บ่รู้คือกันตอนนี้เท่าใด
เราว่าสิมาอยู่ทุกคน แต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าเราสิมาบ่ โอเคทุกคน เผ็ดมากแล้ว แล้วก็คือสิกินบ่หมดดอก <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน อันนี้ก็เผ็ดเนาะ เดี๋ยวเราสองคนขอตัวลาไปก่อนเนาะ แล้วก็ได้ตอบคำถามพี่ๆ FC ละ แล้วก็ได้มาทำความรู้จักน้องโมนาแบบเต็มแล้วเนาะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย
บาย <laughs>
<laughs>